กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends กับ Tournament of Premium ครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นรอบ แปด ทีมในคู่ที่ สาม ครับ เป็นการเจอกันระหว่างผมแล้วก็คุณเต๋านั่นเองนะครับ แล้วก็มีหลายคนนะครับถามเข้ามานะสำหรับ Vegeta Blue Evo นะครับที่ไม่ได้เอาลงการแข่งนะต้องบอกว่าในการจัดแข่งนี้เนี่ยเรา fix ทีมไว้ตั้งแต่ตอนเริ่ม Tournament แล้วนะครับไม่สามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะก็คือใช้จนจบ Tournament นั่นเองนะครับ โอเค มาเริ่ม Tournament กันเลยดีกว่าครับ ตัดเข้ามาในเกมครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าจอของผมเองนะครับ โดยทางด้านของผมเนี่ยใช้เป็นทางด้านของทีมไซย่าครับ เจอกับฟิวชั่นบอริเออร์นั่นเองนะครับ บอกว่าใน rank เนี่ยเราก็เจอกันบ่อยนะสำหรับคุณเต๋าเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะ เรียกได้ว่าวันนี้ก็มาขอตัดสินกันเลยแล้วกันนะครับ กับการชิงอันดับหนึ่ง ก็ถ้าจบแมตช์นี้นะครับ ก็จะเหลือแค่เพียงแค่คู่ของคุณภูมิกับคุณเจมส์นะครับ แล้วก็ตัดเข้าไปในรอบรองเลยนะ เรียกได้ว่าใครสองคนนี้จะต้องไปเจอกับน้องเคนแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะต้องเจอกับคุณเบสอย่างแน่นอนครับ แล้วทางด้านคุณเต๋ากดพร้อมเรียบร้อยครับ อยู่ในหน้าเลือก Standby Hero ครับ ทางด้านคุณเต๋าใช้เป็นกูจิต้าครับสีน้ำเงินกูจิต้า Blue แล้วก็กูจิต้าสี่นะโอ้โห เป็นเซตสามกูจิต้าอีกแล้วนะครับ แล้วเข้ามาในเกมที่เรียบร้อยครับ เป็นทางด้านของโกคูนามิครับ เจอกับโกจิต้าก่อนครับ แล้วพุ่งเข้ามาเจอไหลกระแทกครับ แล้วล็อกลบหนึ่งทีครับ ตามไป stride ต่อเนื่องโดยผมครับ สลับมาทางด้านซูเปอร์เซียสามครับทำ damage ได้แรงกว่าครับเพราะสี่ชนะทางแล้วทางด้านคุณเต๋าครับ สลับมาเป็นโกจิต้าสี่ครับ ตัด combo ได้ก่อนครับ แต่ทางด้านผมมีการ์ดเขียวครับ ยังไง side step มา stride คืนครับจังหวะนี้โดนครับ โอ้แต่ว่าอึดมากครับ side step หนึ่งทีแล้ว blast ครับ แล้วชาร์จครับ stride ต่อเนื่องทางด้านคุณเต่าครับ cover stride ด้วยโกจิต้า Blue ครับแล้วผลักออกไปก่อนจังหวะนี้เตะออกไป โอ้โหแล้วทางด้านคุณเต่ามีการ์ดฟ้าแล้วโยนมาครับ ขับช็อตไปแล้วโดน blast สวนไหมครับจังหวะนี้โดนเต็มๆทางด้านโกจิต้าต่อ combo ยังต่อเนื่องครับผมสับทางด้านของโกคูนาเมกแต่ว่าโดนตัด combo หรือเปล่าไล่กระแทกเข้าไปก่อนครับแล้วแปลงร่างครับจังหวะนี้ blast ไปแล้วคุณเต่าจะรวบคมครับแต่ว่าโดน blast ไปก่อนครับชาร์จ step แล้ว stride ไปครับแล้วตัดทางด้านของโกจิต้าตัด combo หนึ่งครั้ง คุณเต๋าขยับเข้ามาแล้ว stride คืนมาครับจังหวะนี้โดนเต็มๆทางด้านผมครับสลับทางด้านของเบจิต้าครับรับ damage มาก่อนครับ คุณเต๋าสลับโกจิต้าแล้วแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าครับฟื้นคีขึ้นมาอีกแล้ว blast คืนมานะ blast มาผมสลับพาเพื่อนหนีไปก่อนครับเป็นการตัด combo ครับ แล้วยังไง blast ไปโดนหลบได้ครับ อือหือโกจิต้าสลับมาต่อ combo ทันทีครับ แล้ว stride มาต่อเนื่องครับจังหวะนี้ สลับทางด้านโกคูนาไหมครับตอนนี้ช่วยกันแชร์ damage ก่อนครับมันแรงเหลือเกินสลับทางด้านของซูเปอร์เซียสี่ครับ เรามาไหม แล้วต่อยหลุดไปก่อนครับไหลกระแทกเข้าไปแล้วนี่ครับเคาน์เตอร์การ์ดฟ้าแล้วโดนครับจังหวะนี้ ยัดหน้าไปครับแต่ว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แล้ว stride สุดเลยครับโดนครับจังหวะนี้ บาสซ้ำไปครับ แล้วเปลี่ยนตัวหนีไปซะสลับทิ้งไปครับแล้วสลับทางด้านโกจิต้าครับแล้วเปลี่ยนเอาโกจิต้าสี่กลับเข้ามาในสนามครับ เป็นไงหลบครับสวยด้วยจังหวะนี้แล้วกด main ability ครับ สลับซูเปอร์เซียสามแล้วพลังขึ้นตับอัดไปครับจังหวะนี้ ได้เยอะอยู่ครับแล้ว blast ไป ยังไงแล้วหลบได้ครับ ไล่คืนไปครับ เอาละครับได้เปรียบครับจังหวะนี้ผม blast ไปครับ ชาร์จ step ครับแล้ว blast ซ้ำอีกครับ ชาร์จอีกหนึ่งทีครับแล้ว stride ไปครับ กด main ability ครับ อาจจะมีคนตายครับจังหวะนี้ไปแล้วสลับทางด้านของโกจิต้าบลูครับหมายถึงสีน้ำเงินครับแล้วจังหวะนี้บอลเกงกิมาแล้วชาร์จทิ้งลงมาตายไหมรับไหวไหม โอ้โหรับไหวครับอึดมาก แล้วกดทางด้านการ์ดเขียวครับ กด main ability มาครับผมมีการ์ดเขียวอยู่ในมือครับทำยังไงแล้วพลังขึ้นเต่าคืนไปเลยแล้วตายครับ ยังไงครับแทบช็อตไปแล้ว ปึ๊บ โอ้โดนบิ๊กแบงครับแล้วหลบได้ครับ สลับเบจิต้า จั่วใหม่ครับ แล้วหลบอีกหนึ่งทีครับ กดทางด้าน main เบจิต้าครับ แล้วรอครับได้ไหมได้ครับ stride ไปครับ side step แล้วสลับกับ Blast Art ครับแล้วทางด้านคุณเต๋าสลับทางด้านของโกจิต้าบลูครับแล้วโดน blast ไปก่อนทางด้านผมสลับทางด้านของโกคูนาเมกแล้ว blast ขึ้นอีกหนึ่งทีครับตามไป stride ต่อเนื่องครับ แล้วมีอีกหนึ่งใบครับ side step แล้ว stride หนึ่งทีครับ ถอยออกมาครับฮึบหลบได้ครับ blast ไปครับที่คุณเต๋าโดนเต็มๆจังหวะนี้ blast ไปอีกหนึ่งทีแล้วตายครับโกจิต้าบลูเหลือโกจิต้าสี่เพียงตัวเดียวครับ สลับทางด้านเบจิต้าครับชาร์จจั่วใหม่ครับ หลบได้ครับแล้ว stride มาแล้วคุณเต๋าแล้วโดนเต็มๆครับ แล้ว blast ซ้ำมาครับแต่ว่าเบจิต้าก็อึดเหมือนกันครับเพราะว่าสิบสี่ดาวครับ แล้วโยนการ์ดฟ้าไปโดนไหมเรียบร้อยครับเกมแรกผมชนะไปก่อนครับ และทำได้ดีมากๆครับนำไปก่อนหนึ่งแต้มครับอุ่นใจก่อนครับแต่ว่ายังตายใจไม่ได้ครับเพราะว่าทางด้านอีกฝ่ายเนี่ยเป็นถึงคุณเต๋าครับเดี๋ยวมาดูกันที่เกมที่สองครับว่าคุณเต๋าจะแก้เกมยังไงหรือจะใช้ทีมไหนนะครับ กลับเข้ามาในหน้าเลือกตัวละครนะครับยังอยู่ในหน้าจอของผมนะครับเดี๋ยวเกมที่สามจะผัดกันสลับหน้าจอนะครับโอเคครับทางด้านทีมของผมนะครับยังใช้เป็นทางด้านของไซย่านะครับแล้วคุณเต๋าก็เปลี่ยนนะครับเป็นกึ่งกึ่งไซย่าผสมฟิวชั่นนะครับจากฟิวชั่นเมื่อกี้นี้เพียวๆ แล้วกดทางด้านพร้อมเรียบร้อยทั้งคู่ครับ ตัดเข้ามาในหน้าเลือกตัวละครครับเป็นซูเปอร์เซียสามชนกับซูเปอร์เซียสามครับโกคูดาเมกนะครับเจอกับเบจิต้านะครับแล้วก็เป็นโกจิต้าเซนไคเจอกับโกคูนาเมกเซนไคนั่นเอง โอเคครับเข้ามาในเกมเรียบร้อยครับอาจจะพากแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าพากให้กับตัวเองครับแล้วคุณเจดครับพลังขึ้นเต่าไปครับคุณเต่าหลบได้ครับแล้วถอยออกไป ยืนนิ่งโอ้นิ่งมากแล้วหลอกไหมหลอกครับโอ้โหแล้วโดนคุณเต๋าครับรู้ทันสไตล์คืนมาครับจังหวะนี้ บาสซ้ำมาที่ผมครับแต่ว่าผมอึดมากแล้วก็สไตล์คืนมาอีกหนึ่งทีครับ โดนไปสาม combo แล้วถอยออกไปแล้วไหลกระแทกเข้าไปโดยเบจิต้าครับหลบได้ครับ สลับพนักโกคูนามิกแล้วบาสไปโดนหลบซ้อนอีกหนึ่งทีครับแล้วสไตล์มาครับตอนนี้คุณเต๋ารู้สึกเครื่องจะติดแล้วครับแล้วหน่วงเล็กน้อยแล้วบาสมาที่โกคูนามิกครับ สลับทางด้านของโกคูนามิกเหมือนกันครับแล้วทำไมมันหน่วงโดนต่อยแถบออกไปก่อนครับ อืม ยังไงครับแล้วคุณเต๋าแปลงร่างก่อนครับ ผมยังเลือกไม่แปลงร่างแล้วเข้าไปใกล้ๆแล้วขอแปลงร่างเหมือนกันครับ ต่อยทิ้งไปก่อนครับจังหวะนี้ ต้องบอกว่าเกมนี้ทั้งคู่เนี่ยเป็นไม่ใช่สายบุกแบบหนักนะครับเป็นสายดูเชิงกันก่อนครับและสำหรับหน้าของซูเปอร์เซียสามครับคุณเจดสไตล์ไปครับ แต่ว่าต่างคนต่างตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ ต้องรอกันที่ late game ครับว่าใครจะแรงกว่ากันแล้วสำหรับหน้าของโกจิต้าครับ side step แล้ว blast ซ้ำไปครับ ชาร์จครับ blast ได้หนึ่งใบครับ แล้วชาร์จอีกครับแต่ว่าการ์ดหมดแล้วไหลก็ได้เข้ามาโดนเต็มๆครับ โกจิต้าครับมีจั่วไว้ครับน่าจะต่อการ์ดกันยาวๆแล้วผมสลับโกคูครับรับ damage น้อยลงหน่อย แล้วสลับทางด้านของซูเปอร์เซียสามรับพลังขึ้นตามมาผมสลับเบจิต้ารับ damage ให้ครับ blast แท็บช็อตไปครับเดินเข้าไปครับกดการ์ดเขียวครับจั่วขึ้นมาใหม่ครับแล้วเป็น stride กับ blast อย่างละสองใบแล้วหลบได้สวยแล้ว blast ขึ้นไปที่คุณเต่าครับ charge step ครับแล้ว stride ต่อเนื่องครับทางด้านคุณเต๋าสลับมาเป็นโกคูนามิครับเป็นสงครามยืดเยื้อแน่นอนครับเพราะว่าตีกันไม่เข้าเลยครับ โอเคครับผมสลับทางด้านของซูเปอร์เซียสามได้แล้วครับแล้ว blast มาอีกหนึ่งทีครับ ทางด้านคุณเต่าครับสลับมาเป็นโกจิต้าสีแดงรับ damage ก่อนครับช่วยกันแชร์ damage วนไปครับแล้วยังไงผมมีการ์ดเขียวหลบหลบแล้วโดน Soul Punisher ไหมโดนมาเต็มๆแต่ไม่ติด fence ครับ แล้ว blast ไปโดนคืนครับจังหวะนี้ในต่อ combo แล้วทางด้านคุณเต่าครับพาเพื่อนหนีไปก่อนครับ แล้วถอยออกมาครับพลังขึ้นเต่าอีกหนึ่งทีครับโดนไหมไม่โดนอีกแล้วครับแล้วโดนคุณเต่า stride ต่อเนื่องครับจังหวะนี้ side step แล้ว blast มาครับผมสลับเบจิต้าตัด combo ได้ไหม ได้ครับแต่ว่าสลับทางด้านโกคูนาเมกรีคีขึ้นมาใหม่ครับแล้วสลับโกคูนาเมกเจอกับโกคูนาเมกหน่อยครับ นี่ กดการ์ดเขียวครับบังคับเปลี่ยนตัวครับแล้วก็สลับเอาซูเปอร์เซียสามสีเขียวผมลงสนามครับ ทางด้านคุณเต๋ากด main ability แล้วผมกระแทกเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้โดน stride คืนมาเลยครับ แล้วสลับมาแล้วครับ Soul Punisher ติด fence ไหมลูกนี้ยังไม่ติดอยู่ครับแต่ว่าแรงมาก แล้วทางด้านคุณเต๋ากด main ability โกจิต้าครับแล้ว blast ไปโดนหลบได้ครับผมดึงรอหน่อยแล้วไม่ได้ครับอ่านขาดจริงๆคุณเต๋า แล้วยังไง blast มาที่ผมครับ blast อีกผมสลับโกคูนาเมกรับ damage ครับ สลับทางด้านของซูเปอร์เซียสามครับแล้วตัด combo เล็กน้อยครับแต่ว่าผมยังไม่เลือกเปลี่ยน แล้วยังไงกด main ability แล้วครับ ถอยออกมาครับแล้วหลบครับจังหวะนี้ สลับแต่ว่าไม่ได้ครับแล้วโดนมาแต่ยังเปลี่ยนตัวไม่ได้ครับแต่ว่าเวลาเปลี่ยนตัวมาแล้วครับซูเปอร์เซียสามของผมกดมาผมสลับพาหนีแล้วครับ ยังไงไล่กระแทกเข้าไปอีกหนึ่งทีครับทางด้านคุณเต่าครับเปลี่ยนโกคูนาเมกแล้วผมกด main ability แล้วต่อยแถบทิ้งไปก่อนครับเป็นการแม่เข้ามาแล้ว blast ไปจังหวะนี้ โดนต่อยแถบอีกมาหนึ่งทีครับ ยังไงแล้วโอ้โหโดนเต็มๆครับล้างสถานะแล้วผลักออกมาอืมเสียดายสุดๆเจอคุณเต๋าแก้เกมด้วยการ์ดเขียวครับแล้ว blast มาจังหวะนี้ผมสลับทางด้านของโกคูนาเมกรับ damage ครับ หลุด combo ครับแล้วโดนต่อยแถบทิ้งมาครับอือ ผมเข้าไปหนึ่งรอบครับแล้วโอ้โห อ่านขาดจริงๆครับแล้วใช้คืนมาที่ผมครับโดนเต็มๆสลับเบจิต้าครับลดคีย์คู่ต่อสู้แล้วจะหยุด combo ได้หรือไม่ สลับโกคูนาเมกแต่ว่าหลุด combo ผมหลบไม่ทันครับ แล้วมาแล้วเปลี่ยนตัวแล้วผมสลับซ้อนสลับอีกหนึ่งทีครับเป็นเบจิต้าลงสนามอีกหนึ่งรอบครับ เบจิต้าผมไหลกระแทกเข้าไปเลยครับแล้วกด main ability จังหวะนี้เห็นจังๆว่ายิงมาแน่ๆแล้วหลบไปก่อนครับแล้ว stride คืนมาก่อนครับ เอาล่ะ สลับโกคูนาเมกแล้ว blast มาก่อนครับ แล้ว stride ต่อด้วยครับเป็นโกคูนาเมกที่เจอกับโกคูนาเมกที่อึดพอๆกันครับเรา stride ไปอีกหนึ่งทีครับแล้วคุณเต๋าเล่นสีชนะทางก่อนครับแล้วผมกด main ability มาคุณเต๋าจะมาสุดไหมไม่สุดครับแล้ว blast ไปโดนเต็มๆครับผมสลับซุปเปอร์เซียสามแล้วพลังขึ้นเต่า อัดเข้าไปโดนโกจิต้าเต็มๆครับแล้วโกจิต้ายิงมาก็เอาไป double ขึ้นเต่าแล้วตายไปอีกหนึ่งตัวครับเหลือเป็นสองต่อสามครับพุ่งเข้าไปไหลกระแทกครับ stride ต่อเนื่องครับจังหวะนี้ เอาละโอกาสมาแล้วครับ charge step แต่ว่าคีหมดครับแล้วต่อยทิ้งไปก่อนครับ ยังไงแล้วหลบก่อนครับจังหวะนี้สลับต่อยแถบทิ้งไปก่อนครับรอเวลาเพื่อน ยังไงคูเจต หลบครับหลบสวยแล้ว stride คืนเลยจังหวะนี้ อืม สลับโกคูครับแล้ว blast ไปครับ charge step ครับแล้ว blast ไปทางด้านคุณเต๋าสลับเป็นซุปเปอร์เซียสามรับ damage ได้ดีครับแล้ว blast อีกหนึ่งทีครับมาแล้วครับซุปเปอร์เซียสามเจอกับซุปเปอร์เซียสามครับที่มีความเร็วจั่วไวทั้งคู่ครับแล้วพลังขึ้นเต่าตัด combo พอดีเลยลดคีได้ด้วยครับ ยังไงครับ โดนครับจังหวะนี้อ่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับคุณเจตโดน blast มาครับคุณเต่า blast คืนมาครับแล้วมีจั่วไว้ด้วยกันทั้งคู่ครับคุณเต๋าต่อยาวๆมาครับใช้ต่อเนื่องอีกหนึ่งทีครับ แล้วเวลาเหลือสิบแปดวิครับสลับทางด้านของเบจิต้าตัด combo ไปเลยครับ ยังไงคีหมดใช่ไหมไหลกระแทกเข้าไปครับกดการ์ดเขียวจั่วขึ้นมาใหม่หน่อยครับ แล้วชนกันอีกครับยังไงครับจะชนะแล้วจะชนะอยู่แล้วแล้วหลบ ฮึบ blast ไปได้สวยครับแล้วเหลือทางด้านของซุปเปอร์เซียสามตัวเดียวเท่านั้นครับจะเป็นการปิดเกมก่อนหรือเวลาจะหมดก่อนก็ได้ครับแล้วจังหวะนี้ blast มาโดนเต็มๆครับ ทางด้านซุปเปอร์เซียสาม blast มาอีกหนึ่งทีครับแล้วชาร์จแล้ว blast ซ้ำอีกครับเป็นการทำ damage เร่งก่อนเวลาจะหมดแล้วใช้มาอีกหนึ่งทีครับ คุณเจตโดนรัวๆเลยครับแล้วเวลาหมดโอ้แล้วคุณเจตเป็นฝ่ายแพ้ครับห่างแค่เพียงเอื้อมมือครับแต่มันอยู่ไกลแสนไกลนะกลายเป็นคุณเต่าครับได้ไปหนึ่งแต้มและเสมอกันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับเอาละครับเริ่มดุเดือดขึ้นเรื่อยๆครับเราไปต่อกันที่เกมที่สามเลยดีกว่านะครับ มาครับตัดเข้ามาในเกมที่สามครับตอนนี้เราอยู่ในหน้าจอของคุณเต๋าบ้างครับคุณเต๋า blast มาก่อนครับแล้วต่อยแถบทิ้งไปครับ แล้วสลับหน้าของซุปเปอร์เซียสามหนึ่งทีแล้วดืบดืบ blast ชนครับ โอเคแนะนำตัวละครก่อนครับคุณเต๋านี่เอามาเป็นโกจิต้าบลูครับโกคูนามิกแล้วก็ซุปเปอร์เซียสามเซนไคครับทางด้านผมเนี่ยมีโกคู Ui ครับซุปเปอร์เซียสามสีเขียวแล้วก็เบจิต้าเหลืองเหมือนเดิมครับแล้วจังหวะนี้ลูกคมได้โดยคุณเต๋าครับแต่ว่าคุณเต๋าบนมือไม่มีการ์ดฟ้านะ แล้วปาแถบช็อตไปครับแล้วผมเสีย unique gauge ไปเล็กน้อยครับแล้วลูกเข้ามาได้สวยงามมากคุณเต๋าเอาล่ะครับ side step ครับแล้วตัด combo ครับทางด้านผมกดการ์ดเขียวไปแล้วครับแล้วโดน combo ต่อครับ blast ต่อเนื่องทางด้านผมสลับเบจิต้าตัดคีได้สำเร็จครับ สลับโกคูนามิกฟื้นคีแล้วแปลงร่างคีกลับมาเต็มเหลือเกินแล้ว blast มาที่เบจิต้าของผมครับ stride ต่อเนื่องแล้วทำลายการ์ดบนมือได้หนึ่งใบครับ ชาร์จครับจังหวะนี้ แต่ทางด้านผมครับสลับมาเป็นซูเปอร์เซียสามแล้ว blast มาโดน perfect หลบครับทางด้านคุณเต่าได้ต่อ combo ต่อเนื่องแล้วสลับมาเป็นซูเปอร์เซียสามเหมือนกันทางด้านผมสลับ Ui ครับตัด combo มาก่อนครับ แล้วใช้มา cancel ตรงข้างหน้าครับแล้วต่างคนต่างกระดึบแล้ว blast ไปโดนคุณเต่าเต็มๆครับ แล้ว blast ซ้ำไปโดยคุณเจตครับ charge step ครับแล้วโยนการ์ดฟ้าไปเลยครับทางด้านคุณเต๋าสับมาเป็นโกจิต้าบลูครับรับ damage ได้น้อยลงแล้ว ยิงทิ้งไปก่อนครับฟื้น unique gauge ตัวเองกลับมา แล้วยังไงครับโกจิต้าบูเดินเข้ามาใกล้ๆครับแล้ว tap shot มาผมหลบครับแล้วสับซุปเปอร์สาม blast ชนครับ blast ชนอีกหนึ่งทีครับ แล้วยังไงครับ แล้ว blast ไปอีกหนึ่งทีครับโอเคเกือบเสียวครับจังหวะนี้คุณเต๋ามีการ์ดเขียวบนมือด้วยแล้ว stride มาต่อเนื่องครับ แล้วก็ทำการ stride ต่ออีกหนึ่งทีครับ โอเคครับต่อการ์ดกันยาวๆครับซุปเปอร์เซียสามมีจั่วไวครับ สลับทางด้านของโกคูนาเมะครับรับ damage ครับโอ้โกคูนาเมะรับ damage ได้ดีมากครับ แล้ว blast มาโดนคุณเจดคืนครับเอาล่ะผัดกันต่อ combo ครับตอนนี้เป็นคุณเต๋าครับได้ต่อ combo บ้างแล้วพลังขึ้นเต่ามาจังหวะนี้สลับทางของ Ui ครับอือหือ แล้ว blast มาคุณเต๋าหลบได้สวยครับแล้วกดการ์ดเขียวไปแล้วครับแล้วต่อย trap ทิ้งมาโดยคุณเต๋าครับ สับโกจิต้าบูแล้ว blast มาโกจิต้าบูได้ต่อ combo แล้วครับจังหวะนี้ ใช้ step แล้ว blast มาทางด้านคุณเจสลับเบจิต้าครับลดคีย์คู่ต่อสู้ได้ครับแล้วกด main ability โดยคุณเต๋าครับ แล้ว blast มาที่เจครับเจสลับมาทางด้านของซูเปอร์เซสามครับแต่ว่า cover พิเศษไม่ได้ครับโกจิต้าไม่ให้ครับแล้วอด ultimate skill มาทันที เรามาดูครับความรุนแรงของโกจิต้าครับ สิบสี่ดาวกับ ultimate skill สุดแข็งแกร่งครับชาร์จมาจังหวะนี้ โอ้โหได้ไปเยอะพอสมควรครับแล้วสลับโกคูนาเมกกด main ability จั่วการ์ดฟ้าขึ้นมาทันทีครับคุณเต๋าผม stride มาสุดเลยครับจังหวะนี้แล้ว stride ได้สำเร็จครับ ทางด้านผมครับกด main ability เพื่อจะปิดบัญชีครับแต่ว่าเวลาเปลี่ยนตัวมาแล้วเราพาเพื่อนหนีสำเร็จครับโอ้โหเรียกได้ว่าไม่โดนอะไรเลยพลังขึ้นเต่ามาโดยคุณเต่าแล้วคุณเจหลบครับสลับทางด้านโกคู Ui กด main ability ครับหลบมาครับจังหวะนี้แล้วรอจังหวะอยู่ครับจะสวนแต่ว่าหลบได้ดีครับคุณเต๋าแล้ว stride มาต่อเนื่องเลย เอาละสลับทางด้านโกจิต้าบลูแล้ว blast มาครับเป็นสี่ชนะทาง stride มาต่อเนื่องครับคุณเจดสลับมาเป็นเบจิต้าตลอดครับเพื่อรับ damage ไปก่อนครับ ไหลก็ได้เข้าไปโอ้แล้วโดนลูบคมทันทีครับคิดไม่ถึงครับจังหวะนี้ เอาล่ะต่อ combo ยาวๆเลยโกจิต้าบลูครับ แล้วโยนการ์ดฟ้ามาหน่อยโอ้แรงแสนแรงครับหนักหน่วงเหลือเกินการ์ดใบนี้แล้วหลบไปก่อน สลับมาครับตอนนี้คุณเจดเริ่มแยงแล้วครับระวังการ์ดเขียวเป็นพิเศษครับแต่ว่าโดนจนได้แล้ว blast มาครับ เราเป็นการเจอกันระหว่างซุปเปอร์เซียสามครับแล้วจั่วไวมากๆครับแล้วชาร์จไปจังหวะนี้เอาแล้วหลุด combo ครับเหมือนจะชาร์จเอาคินานไปหน่อยแล้ว blast มาโดยคุณเจดคืนครับสลับ Ui blast มาอีกหนึ่งทีครับจังหวะนี้ blast ไปอีกหนึ่งทีคุณเต๋าสลับทางด้านของโกจิต้าบลูครับแต่ว่าโดน blast damage ไป ชาร์จ step แล้วกดการ์ดฟ้าฟื้น unit gauge อีกหนึ่งรอบครับทิ้งไปก่อนจังหวะนี้อืดยัดไปครับ เอาล่ะจังหวะนี้ unit gauge เต็มแล้วสลับทางด้านเบจิต้ากด main ability ครับ หลบไปหนึ่งทีครับแล้วสลับซุปเปอร์เซียสามแล้วโดนต่อย trap ทิ้งไปก่อนครับ แล้วยังไง blast มาโดนคืนแล้วครับ stride มาต่อเนื่องครับ ใช้ step ครับแล้ว stride มาอีกหนึ่งทีครับ ใช้ step อีกหนึ่งทีครับมีความจั่วไวครับมีความทำ damage ครับแล้ว blast มาครับคุณเต๋าสลับโกคูนาเมกรับ damage ครับเรียกได้ว่าช่วยกันแชร์ damage หน่อยแล้วการ์ดคุณเจดหมดต่อย trap ทิ้งไปครับ คุณเต๋าไหลกระแทกเข้ามาครับแล้วโดนผมต่อย trap ทิ้งคืนไปก่อนครับแล้ว blast มาจังหวะนี้ผมเคาน์เตอร์การ์ดเขียวได้สำเร็จครับ เอาล่ะทิ้งการ์ดบนมือไปสามใบก่อนแล้วเตะหน้าไปก่อนครับตามมา stride ครับโกจิต้าบูยังไม่มาใช่ไหมล่ะแล้วตามเข้ามา side step แล้ว blast มาอีกหนึ่งทีครับ แล้วชาร์จ step ครับจังหวะนี้ blast ไปครับคุณเต๋าสลับโกจิต้าบลูรับ damage ไปก่อนครับ แล้วชาร์จอีกหนึ่งทีแล้ว stride ต่อเนื่องครับ จังหวะนี้ side step แล้ว blast ไหมครับเวลาเหลือเพียงสี่สิบวิแล้วสลับทางด้านของ Ui ก่อนครับแล้วกระดือไปหนึ่งทีครับคุณเต๋าเข้ามาอีกแล้วจะพยายามทำให้เสียเกตหลบแล้วผมหลบไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้คุณเต๋าได้ต่อ combo ครับเพราะผมเปิดช่องโหว่ครับตามไป blast ซ้ำแล้ว blast อีกหนึ่งทีแล้วการตายเบจิต้าไหมอือสลับทันครับพาเพื่อนหนีไปได้สวยงามแล้วยังไงอือโดนต่อยแถบทิ้งมาครับ แล้วเป็นการพลังขึ้นเต่าไปครับจังหวะนี้เต็มๆแล้วหลบได้ครับแล้ว blast ขึ้นมาครับโดนผมเต็มๆชาร์จ step แล้วสลับทางซุปเปอร์เซียสามครับฟื้นคีแล้ว blast มาครับแล้วสลับทางของ Ui ครับโดน blast อีกหนึ่งทีครับ คุณเต๋ากด main ability ครับเป็นการยกเลิกแพ้สีครับสามวิแล้ว strike มาก่อนครับบอกเลยว่าสามวินี่มีผลเปลี่ยนเกมมากแล้วมาแล้ว ultimate skill โชกมาครับกระชากเสื้อครับ จะเป็นการตายไหมของ Ui ครับเพราะค่อนข้างบางมากครับ ต้านไหวไหม Ui อืดอืดอืมยังไหวครับยังอยู่ครับแต่ว่าเลือดหายไปเยอะแล้วพลังขึ้นเต่ามาทันทีครับผมหลบได้ครับแล้วโดนต่อยมาแล้วผมยึกยักยึกยักยึกยักก่อนแล้ว strike มาต่อเนื่องโดนหลบได้ครับโกคูนาเมก strike คืนครับโอ้แล้วจะตายหมดแล้วครับทางด้านของคุณเจดแล้วเวลาเหลือเจ็ดวิแล้วสลับทางซุปเปอร์สามโดนตัด combo ครับ โกจิต้าบลู strike มาต่อเนื่องครับ blast มาครับจังหวะนี้เหลือสามวิแล้วคีหมดแล้วมาอีกสองวิเหลือหนึ่งแล้วโดนต่อยแถบทิ้งไปแล้วหมดเวลาจบ combo แล้ว damage ผมไม่ไหวจริงๆครับตามไม่ทันแล้วคุณเต๋าครับพลิกกลับมานำกลายเป็นสองต่อหนึ่งครับโอ้โหเรียกได้ว่าอยู่ๆก็กลับมานำแล้วกลายเป็นผมครับที่โดนกดดันแทนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมที่สี่ครับจะมีเกมที่ห้าต่อหรือว่าจะจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับผมนะ โอเคครับตัดเข้ามาในเกมที่สี่ครับอยู่ในหน้าจอของผมเองครับแล้วทางด้านผมเนี่ยใช้เป็นชาวไซย่าเหมือนเดิมครับเจอกับชาวไซย่าผสมฟิวชั่นนั่นเองนะยังเป็นทีมเดิมทั้งคู่ครับและตอนนี้เนี่ยคุณเต๋าเนี่ยนำไปก่อนสองต่อหนึ่งแล้วครับเรียกว่าผมต้องกลับมาตีเสมอให้ได้ครับ ไม่งั้นเนี่ยแพ้ตั้งแต่เกมนี้ แล้วมาแล้วครับ line up ทั้งสองทีมครับเป็นซุปเปอร์เซียสามกับซุปเปอร์เซียสามครับโกคูนาเมกกับโกจิต้าแดงแล้วก็โกจิต้าเหลืองครับกับเบจิต้าเหลืองนะครับเอาล่ะครับตัดเข้ามาในเกมทันทีครับบอกเลยว่าเกมนี้ถ้าแพ้ก็ต้องหอบเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วไหลกระแทกเข้าไปแล้วโดนคุณเต๋าก่อนอีกแล้วครับจังหวะนี้โดนคุณเต๋าเปิดมาอีกแล้วครับเอาล่ะแล้วสไตล์มาต่อเนื่องทางด้านของผมสลับทางด้านของเบจิต้าครับรับ damage ไปก่อนครับ ทางด้านโอ้แล้วสลับ double สลับเลยจังหวะนี้สวยมากครับคุณเต๋าเอาละแล้ว blast มาที่คุณเจดครับแต่โกคูนาเมกยังอึดอยู่ครับแล้วหลบไปครับยังไงลูกคมไหมแล้ว blast มาครับหรือว่ามีแล้วจังหวะนี้ครับ blast ไปอีกหนึ่งทีครับแรงมากสลับทางด้านของซุปเปอร์เซียสามแล้ว blast ขึ้นมาครับแล้วชาร์จคีอีกหนึ่งทีได้พลังขึ้นเต่าอีกหนึ่งลูกครับ ยัดมาครับคุณเต๋าสลับหน้าของโกจิต้าแดงครับผมหลบไปหนึ่งทีครับ blast ไปครับ สลับหน้าของเบจิต้าครับ จั่วใหม่ก่อนครับแต่ว่าคีหมดครับแล้วถอยออกมาก่อนครับเอาละจังหวะนี้สไตล์คืนได้ครับ แต่ว่าเวลาเพื่อนยังไม่มาครับแล้วต่อยแถบทิ้งไปก่อนครับ ทางด้านคุณเจตสลับโกคูนาเมกแปลงร่างครับคุณเต๋าคืบคานเข้ามาอีกแล้วแล้วสไตล์มาได้ครับ สลับซุปเปอร์เซียสามแล้ว blast มาครับ โอ้โหแล้วกด main ability ครับเหมือนเช็คเวลาเปลี่ยนตัวได้ดีแล้วกดมาเลยครับผมเปลี่ยนตัวยังไม่ได้ครับอืมเข้มจัดเอาล่ะถอดเสื้อแล้วบอลเกงกีแล้วครับเรียกได้ว่าถึงจะผมไม่ตายนะแต่ว่าถ้าเกมมันลากไปถึงท้ายเกมแล้วนับ damage กันอีกเนี่ยผมอาจจะแพ้ได้จากชุดนี้แล้วโอ้โหโดนแรงไปครึ่งหลอดครับ เอาล่ะแล้วคุณเต๋าพลังขึ้นเต่ามาจังหวะนี้หลบได้ไหมโอ้โหหลบไม่ทันครับ เป็นเกมที่เสียเปรียบครับแล้วโดนกดดันด้วยสกอร์อยู่ครับแล้ว stride มาคุณเต่าครับโดนเต็มๆหลบไม่ทันครับชาร์จครับแล้วหลุด combo ครับจังหวะนี้ขอ stride คืนบ้างแต่ว่าการ์ดบนมือเนี่ย stride หมดเลยว่ะขอตัด combo เล็กน้อยแล้วได้ครับจังหวะนี้คุณเต๋าสลับโกจิต้าบลูมาครับแล้วทำการต่อ combo ยาวๆไปครับแล้วโกจิต้าบลูจะไหลแล้วครับจะลงไปนอนครับจังหวะนี้แล้วต่อเนื่องเลยครับขอยาวๆคืนครับยังเปลี่ยนตัวไม่ได้ใช่ไหมคุณเต๋าแล้วกด main ability เพื่อปิดบัญชีครับ แล้วสลับตัวทันไหมจังหวะนี้สลับมาได้ครับแต่ว่าจะรับ damage ไหวหรือเปล่าครับกระชากเสื้อมาครับ ชาร์จบอลเกงกีครับจะพลิกมาไหม แล้วถึงตัวครับรับไหวไหมโกจิต้า เออยังไหวอยู่ครับเรียกว่าอึดสุดๆโอ้โดนไปเยอะพอสมควรแล้วกด main ability ตัวโกคูนาเมกแล้ว blast ไปเลยครับแล้ว blast ชนกันครับลูกแรกหลบครับแล้วยังไงถอยมาก่อนแล้ว tap shot ไปฮึบ อือได้สไตล์อยู่ครับแล้วตายไปครับโกจิต้าแดงอือเอาว่ะ โอ้โหแล้วยังไงลูกรักแล้วยังไงครับฮึบโอ้คุณเต๋าสไตล์มาสุดจริงๆด้วยแล้ว blast ไปก่อนครับ ชาร์จ step แล้ว blast ซ้ำไปครับคุณเต๋าพาเพื่อนหนีไปก่อนครับ ทางด้านผมครับสลับเบจิต้าแล้วหลบครับสไตล์ได้ครับจังหวะนี้ แล้วสลับทางด้านของซูเปอร์เซียสามครับ blast ไปอีกหนึ่งทีครับแล้วชาร์จครับสไตล์ไปอีกหนึ่งทีครับเอาละเกมเริ่มมาครับใช้ step แล้ว blast ไปอีกหนึ่งทีครับ มันมีการ์ดฟ้าบนมืออย่างนี้ยิงไปเลยครับพลังคลื่นเต่าแล้วสลับโกจิต้าบลูครับแล้วตายไปครับคิดว่าเป็นสไตล์นะคุณเต๋า นะผมมีการ์ดเขียวครับแล้วหลบไปก่อนทำไมแล้วโอ้โหแล้วโลกครับจังหวะนี้โดน blast ไปคืนครับ ชาร์จ step ครับแต่ว่าผมสลับเบจิต้าทันทีครับเพราะว่าพลาดไปเมื่อกี้นี้ครับแล้วชาร์จ step อีกหนึ่งทีแล้วหลุด combo ครับกดทางด้าน main ability ครับ ยังไง สไตล์ไปครับแล้วชนกันครับจังหวะนี้เอาละวัดค่าพลังกันอีกแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้แล้วดูความตื่นเต้นครับแปดร้อยลดเจ็ดร้อยครับตื่นเต้นด้วยกันทั้งคู่ครับโอ้โห แล้วเป็นผมครับได้ต่อ combo ต่อครับไปแล้วครับเบจิต้านี่ครับสลับซูเปอร์เซียสามครับ blast ไปครับแล้วพลังขึ้นเต่าลูกนี้ตายไหมขอละแล้วยิงครับตูมแล้วจบเกมครับเป็นสองต่อสองครับคุณเจตตามมาติดๆเหมือนกันครับเรียกว่าไม่ยอม สนุกมากครับคู่นี้เรียกว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะจนเป็นสองต่อสองครับและเกมหน้าครับเกมที่ห้าครับเป็นเกมตัดสินนะครับไม่ว่าใครจะดีใจหรือร้องไห้ก็ต้องห้ามพลาดครับสำหรับคู่นี้ในแมตช์ต่อไปครับ โอเคครับตัดเข้ามาในเกมครับแล้วก็เลือกตัวเรียบร้อยครับดูทางด้านของ line up ครับคุณเต๋าใช้เป็นซูเปอร์เซียสามครับซูเปอร์เซียสี่โกจิต้าแล้วก็โกจิต้าบลูครับทางด้านคุณเจตเป็นโกคู Ui ครับซูเปอร์เซียสามเซนไคแล้วก็เบจิต้าเหลืองครับเข้ามาในเกมเรียบร้อยครับคุณเจตสีได้เปรียบก่อนตอนต้นเกมครับแล้ว blast มาคุณเจตหลบกดไปที่การ์ดเขียวครับคุณเต๋าต่อย tap shot ทิ้งไปก่อนครับไม่ยอมครับแล้วยังไงครับแล้วยึกยักได้ครับจังหวะนี้รอเกตหลบฟื้นครับแล้วฟื้นแล้ว blast คืนไปครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วคุณเต๋าครับกาจะหวังฆ่า Ui ผมครับแต่ว่าผมหลบถอยออกไปทันแล้วสไตล์มาคุณเต๋าหลบคืนแล้วผมหลบซ้อนได้แล้วพลังขึ้นเต่าคืนไปเกตหลบยังไม่มีใช่ไหมสไตล์มาต่อเนื่องสุดซอยแล้วครับแล้วรอหลบอยู่หลบแล้วแต่ว่าหลบไม่ทันครับคุณเต๋าอ่านขาดแล้วสไตล์คืนมาได้ครับ blast มาโดยคุณเต๋าครับ ชาร์จ step ครับโยนการ์ดฟ้าคืนไปที่ผมครับแล้วผมสอบด้านเบจิต้ามารับ damage แทนครับ blast มาครับแล้วผัดกันหลบเอาละครับเกมนี้ไม่เหมือนกับเกมผ่านๆมาครับไม่มีการคิดอะไรนะครับโยน skill โยนการ์ดกันมาทั้งหมดครับที่มีสับพลังของ Ui แล้ว blast มาอีกหนึ่งทีครับแล้วชาร์จ step ครับสไตล์มาต่อเนื่องโดนโกจิต้าเต็มๆครับ side step แล้วสไตล์มาอีกหนึ่งทีครับทางด้านคุณเต๋าโกจิต้าบลูพร้อมแล้วแล้วยังไงผมถอยออกไปก่อนแล้วไหลก็ได้เข้ามาผมหลบได้ครับสับซุปเปอร์สามแต่ว่าหลบไม่ได้ครับโดน blast มาเอาละ blast มาผัดกันแรกผัดกันต่อ combo ครับใครมีสี่ใบก็ได้ต่อกันยาวๆก่อนครับ แล้วชาร์จ step blast มาอีกหนึ่งทีครับโดนเต็มๆ เอาละ stride มาต่อเนื่องครับ ยังไงแล้วชาร์จฟื้นคีหน่อยไหมแล้วยังไงมีการเขียวอีกแล้วเข้ามาผมใกล้ๆแต่ว่าผมรู้ทันแล้ว blast ไปก่อนครับแล้วจังหวะนี้ครับคุณเต๋าสลับซุปเปอร์เซียสี่แล้วโดนคุณเจตตัด combo ได้ครับสลับ Ui แล้ว blast มาต่อครับแรงมากเอาละต่างคนต่างพลิกไปครับแล้วคุณเต๋าต้องพาเพื่อนหนีก่อนครับ โดน damage มากๆแล้วไหลกระแทกเข้าไปโดนคุณเจตโดนคุณเต๋า stride คืนมาโอ้โห ผัดกันต่อ combo จริงๆครับแล้ว stride คืนมาโดยคุณเต๋าครับไม่ยอมเหมือนกันครับถึงจะตีไม่เข้าแต่ว่าตีเรื่อยๆครับแล้วสลับทางด้านโกจิต้าบูโยนการ์ดฟ้ามาจังหวะนี้สลับเบจิต้ารับ damage ก่อนอือขอโยนคืนบ้างคุณเต๋าแล้วคุณเต๋าหลบไปแล้ว stride คืนมาผมกด main ability ก่อนครับ แล้วคุณเต๋า stride มาครับต่อเนื่องแล้วโกจิต้าตอนนี้ครับ กด main ability ครับแล้วจังหวะนี้ cover พิเศษไม่ทำงานครับผมต้องสลับมารับ damage จริงๆครับโดนมาทางคุณเต๋าแล้วกดมาอีกแล้วครับความรุนแรงของโกจิต้าบลูลูกรัดครับทำร้ายกลับมาที่ช่องครับแล้วโชกมาที่ซุปเปอร์เซียสามครับแล้วเตะเสยขึ้นไปครับแล้วงัดงัดง้างขึ้นมาครับโดนมาเท่าไหร่ครับจังหวะนี้โอ้โหครึ่งหลอดกว่าครับ สาหัสกันทั้งคู่คุณเต๋ากด main ability ฟื้นเลือดขึ้นมาแล้วดูแอนิเมชันผมครับ side step ยังไง stride มาไหมหลบ หลบแล้วกดมาครับจังหวะนี้แล้วผมหลบได้ครับสลับ Ui กดการ์ดเขียวแล้วโดนต่อย tap shot อีกแล้วครับเรียกว่าการ์ดเขียวตาที่ไม่ทำงานแล้ว blast มาผมโดนคืนครับ แล้ว blast ไม่ผมหลุดได้ครับหลุด combo แล้วต่อย trap ยึกยัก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 ครับ แล้วยังไง stride มาต่อเนื่องแล้วได้ครับจังหวะนี้ side step ครับแล้ว stride มาครับโกจิต้าบลูครับนี่ครับ cover แล้วโอ้มีการ์ดฟ้าจังหวะนี้เซอร์ไพรส์คุณเจแล้วโยนการ์ดฟ้ามาครับโอ้แล้วคุณเจตมาแล้วพาเพื่อนรอดไปได้ครับซุปเปอร์สามมากด main ability เด้งเลือดคืนมาเกือบเต็มหลอดแล้วพลังขึ้นเต่าไปโดนเต็มเต็มครับเอาละครับแล้ว blast ไปแล้วครับคุณเต๋าหลบแล้วยังไงถอยออกมาฮึบ ฮึบ blast มาโดนครับเอาละครับกด main ability ครับ cover พิเศษไม่ทำงานอยู่แล้วแล้วโชกไปที่ซุปเปอร์เซียสี่โกจิต้ากระชากเสื้อคืนชาร์จบอลเกงกีครับตานี้แลกกันมันมากครับไม่มีการดูเชิงทั้งสิ้นครับเกมสุดท้ายแล้วยิงเข้าไปครับ เอาละกลับมาเป็นซุปเปอร์เซียสามเดิมแล้วหลบครับจังหวะนี้สลับ Ui แล้วต่อยหมัดชนครับเอาละครับถ้าจังหวะนี้พลาดละแย่แน่แล้วได้เป็นเก้าร้อยห้าสิบสี่ครับกับเก้าร้อยหกสิบเจ็ดคุณเจตต่อยได้ครับแล้วต่อยเตะทิ้งไปก่อนครับแล้วปา trap shot ไหมคุณเจตตาม step ปา trap shot จริงๆครับแล้วตายไปก่อนครับคุณเต๋าทางด้านคุณเต๋าเดินคืบคานมาอีกแล้วคุณเจตกด main ability ดักไว้ก่อนอย่าเพิ่งมาแล้วกดสวนไปเลยครับ ultimate skill แล้ว warp มาข้างหลังครับแล้วโชกรัวหมัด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 ครับแล้วปืนใหญ่ไหมปืนใหญ่ไหมปืนใหญ่อากาศของโดเรมอนยิงมาแล้วครับแต่ว่าทำ damage ได้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับคุณเต๋าเดือบเข้ามาอีกแล้วแล้วยังไงถอยไปอีกครับอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาแล้ว blast หลบไปก่อนครับสลับทางด้านเบจิต้า blast คืนครับ ชาร์จ step ครับแล้ว blast ต่อเนื่องครับทางด้านคุณเต๋าสลับไปเป็นซุปเปอร์เซียสามแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใช้ cover ไปแล้วครับโดนเบจิต้าต่อ combo ครับแต่ว่าเบจิต้าตีไม่เข้าครับเป็นสาย support ครับสลับมาเป็นซุปเปอร์เซียสามเจอกันครับแล้วคุณเต๋าคืบคานมาอีกแล้ว step เดิม stride มาคุณเจหลบได้แล้ว stride คืนไปก่อนอย่าเพิ่งเข้ามา side step แล้ว stride ต่ออีกครับจังหวะนี้เอาละ side step อีกหนึ่งทีแล้ว blast ไปครับ ชาร์จ blast ไปอีกหนึ่งทีครับ ยังไง ตอนนี้นะครับถ้าคุณเต๋าเปลี่ยน cover ผ้านี่ต้องเสียตัวใดตัวหนึ่งไปครับเลยเลือกจะไม่เปลี่ยนครับแล้วทางด้านคุณเจตกดการ์ดเขียวครับจั่วขึ้นมาใหม่ครับหลบไปก่อนไหมยังไงรอหลบเหมือนกันแล้วรอหลบได้ดีครับ ดึงเวลานานอยู่แล้วได้อยู่ครับสลับ Ui แล้ว blast มาครับทางด้านคุณเต๋าสลับเป็นโกจิต้าบลูครับ แล้วชาร์จครับสไตล์มาต่อเนื่องครับแต่ว่าตีไม่เข้าเท่าไหร่ครับ side step blast ไปอีกหนึ่งทีครับ แล้วชาร์จอีกหนึ่งทีครับ blast มาอีกหนึ่งทีครับ ยังไงจะลงไหมจะลงไหมมาอีกแล้วคืบคานอีกแล้วสไตล์มาหลบได้ครับ ทางด้านผมสลับเป็นซูเปอร์เซียสามแล้ว blast คืนครับ ชาร์จครับแล้ว blast มาอีกครับคุณเต๋าสลับเป็นซูเปอร์เซียสามแล้วตายไปก่อนครับ เหลือเพียงตัวเดียวเท่านั้นครับคุณเต๋ายังไงหลบได้สวยครับแล้วสไตล์ไปจบไหมจบไหมเหลืออีกใบหนึ่งแล้วพลังขึ้นเต่าปิดบัญชีโอ้แล้วชนะไปครับคุณเจชนะด้วยสกอร์สามต่อสองครับโอ้โหคู่นี้บอกเลยว่ามันและเดือดมากครับเรียกได้ว่าลุ้นทุกเกมครับและทิศทางเกมก็เปลี่ยนได้ทุกรอบครับ และเป็นผมครับที่ได้ผ่านเข้ารอบรองสุดท้ายไปเจอกับน้องเคนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันรอบสุดท้ายนะครับของรอบแปดทีมครับเป็นการเจอกันระหว่างคุณภูมิและคุณเจมส์ครับบอกแล้วคู่นี้เนี่ยไม่ต่างกันครับเพราะว่าทั้งสองคนครับใช้ step ไม่เหมือนกันครับอีกคนนึงเป็นสายถอยและหลบได้ดีครับส่วนอีกคนนึงใช้ step และต่อการ์ดได้ตลอดตั้งแต่ Tournament ที่ผ่านมาครับก็ต้องฝากติดตามกันยาวๆครับกับ Tournament of Premium ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ bye